สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฮงเฮงก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Reaction ค่ะ เราเฝ้ารอสาวน้อยคนนี้มาเนิ่นนานนะคะก็คือ Nayeon TWICE นั่นเองเย้ เรานะคะก็แบบเฝ้ารอแล้วเฝ้ารออีกนะคะกับเพลงชื่อว่า Pop นะคะที่เป็น โซโล่ไม่ใช่โซโล่สิคือเป็นแบบอัลบั้มเดี่ยวใช่ไหมมินิอัลบั้มเดี่ยวปะถ้าเราเข้าใจไม่ผิดถ้าเกิดว่าใครแบบถ้าเราเข้าใจผิดยังไงก็คือฝากคอมเมนต์แก้ให้ด้วยนะคะทุกคนแต่เราก็คือแบบมีความเอ็นดูเอ็นใจน้อง Nayeon มาตั้งนานแล้วนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาดูว่าเอ๊ะ ถ้าน้อง Nayeon เนี่ยอยู่เดี่ยวๆเนี่ยจะแบบเอาอยู่หรือเปล่าจะแบบน่ารักเหมือนตอนที่อยู่ TWICE หรือเปล่านะคะก็ลงเมื่อ1วันที่แล้วนะคะ20 ล้านไปเลยแฟนคลับเหนียวแน่นมากนะคะสำหรับน้อง Nayeon ปะ เราไปดูกันเลยดีกว่า แค่เห็นหน้าปกก็คือสวยมากเราประเด็น อุ๊ย
What's wrong? 홀릴 듯이 난 너
น่ารักอ่ะ
게
อายชุดเมื่อกี้น่ารักมากที่มันแบบเป็นวิตตองแล้วเป็นสีชมพูอ่ะขอกลับไปนิดนึงปะชุดน่ารักมาก
What's wrong? 홀릴 듯이 난 너를 자극해.
โอ้ยน่ารัก
설렌 듯이 네 폭풍 맘이 터질 듯해.
summer มาก
내 맘대로 play it 거침없이
ขาวกระแทกตาเวอร์
넌 내게 달려있단 것만 알아둬.
เขาเป็นคนที่มีฟันน่ารักมากเลยเนาะ
넌
โอ้ยเนี่ยชุดนี้น่ารัก
알 수가 없어. 떨리는 눈빛
โคตรน่ารักอ่ะ โคตรน่ารักเลยอ่ะขอดูอีกรอบได้ปะ
없어.
โคตรน่ารักอ่ะหุย คือแบบสีคือแบบ summer summer ที่สุด summer เบอร์สุดมากโอ้ยน่ารักคนอะไรไม่รู้น่ารักยันเล็บยันแบบยันผมขนตาตาเอยใดๆคือ ละมุนมากเบอร์ไม่ไหวน่ารักมาก
떨리는 눈빛 기다린 몸짓 baby 터뜨리고 싶은 널
เฮ้ยเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
설렘이 멎기 전에 I wanna make it pop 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 you want it
เราชอบหุ่น Nayeon อะคือแบบไม่คือพอดีพอดีอะโอ้ย
뛰는
โอ้ยน่ารัก
느낌 I wanna make it pop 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 you want it pop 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 널 갖기 원해
เขาไม่ได้แบบหอมแห้งไม่ได้แบบ คือมีเนื้อแต่แบบน่ารักอะ โอ้ยน่ารัก
너무 잘 보여 아무리 숨겨도
โอ้สวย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 
이 미 들킨 걸 자꾸 둥둥 떠다니잖아.
여유롭게 check it
โอ้โห
보 란 듯이 take it.
น่ารักอะให้อารมณ์เหมือนเลยปะเจนนี่ผสมกับเจนนี่แบ็คพิง เจนนี่แบ็คพิงผสมกับหนิงหนิงอะรวมกันอะเอาเป็น Nayeon หุยน่ารักอะ น่ารักมากดูดิเดี๋ยวตัวนี้น่ารักมาก ทุกคนดู น่ารักโคตรโอ้ยน่ารัก
듯이 take it. Baby, you're out of control. So you're under my control.
นี่โอ้ยสวยมากลุคนี้ก็แบบว้ายน่ารักอะ ทุกคนเราพูดคำว่าน่ารักไปกี่ครั้งแล้วอะ แต่มันน่ารักจริงๆอะน่ารักมาก สีเสืออะไรคือสวยน่ารักคือเนี่ยฉาบ bubble เป็นแบบโฮโลแกรมดิฉันเป็นคนชอบโฮโลแกรมมากชอบสีรุ้งมาก คืนนี้คือได้สวยมาก พับนั่น อุ้ยน่ารักมาก เขาใส่สีแบบจัดๆแล้วแบบน่ารักมากเลยอะ พับพับวีเหมือนนางฟ้า น่ารักไปไหนอะโอ้โอ้โอ้โห
터져버릴지 몰라 끝도 없이
โอ้น่ารักเลยอะ
내게 푹 빠진 너를 애써 참지 마. Baby eyes on me now. 내가 터뜨려줄 테니 5 셀 때가 됐어 4
บ้าบอน่ารักอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
난 너를 향한 2
หุ่นดีๆอ่ะ
we go.
แต่มันพอดีไปหมดอ่ะ
전에 I wanna make it
พับพับ
you want it.
พับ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  เน่โอ้โห แป๊บนึงนะ cuteness overload ตอนเนี้ยคือสมองมันทำงานหนักมากกับความน่ารักของ Nayeon คือแบบแป๊บนึง แป๊บนึง
You want it. 널 갖기 원해.
โอ้โห โคตรน่ารักอ่ะ my god น่ารักมากเลยน่ารักน่ารักอ่ะ อุ้ยที่ปากอ่ะเขามีแบบเป็นแบบกิมมิกไว้ทุกความเขียนว่าป๊อปอ่ะน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมาก
You gonna pop it.
อุ้ยเพลงก็สดใสน่ารัก Nayeon ก็สดใสก็สวยโอ้ย น่ารักมาก ทุกคน มันโคตรของโคตรของโคตรน่ารักอะทุกคนมันไม่ไหวแล้วป่ะ Nayeon ไม่ทนอะ คือน่ารักมากอะน่ารักจนอยากต่อยโต๊ะน่ารักจนอยากแบบ อยากเหม่อ น่าจะอยากเหม่อ ไปเลย น่ารักมาก คือ MV คือแบบ very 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 cuteness and แบบ very summer very สีแอนสัน very ผ่อง very แบบ คือไม่แบ่งความสวยความงามความน่ารักให้ใครเลยเหรอคะ คือมันน่ารักเกินไปไหมคะ Nayeon คือแบบ น่ารักเกินไปเด้อ น่ารักเกินไปมากเลยเด้ออย่างงี้ โอ้โห พูดจริงนะฮะ แฟนคลับ Nayeon ตาย มีแต่ตายกับตาย อันนี้เรายังไม่ใช่แบบ เราไม่ได้เป็นเมน Nayeon ไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ย เรายังรู้สึกแบบ หัวใจมันทำงานหนักมากค่ะทุกคน หัวใจมันทำงานหนักไม่ไหว คือมันแบบ ได้ยังไง น่ารักขนาดนี้ได้ยังไงคะ Nayeon มันเกินเบอร์ไปนะคะ นี่จะไม่ยอม ทำยังไงให้เกิดมาแล้วแบบน่ารักเท่าได้สักครึ่งหนึ่งของเขา โอ้อย่าเรียกว่าครึ่งหนึ่งเอาแบบเสี้ยวหนึ่งของเขาก็ยังดีอะคือแบบโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> ใจเจ็บไปหมดเลยอะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ reaction เพลง Pop นะคะของ Nayeon ก็ ถ้าชอบ reaction ของเฮงนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะจ๊ะ แล้วถ้าใครอยากจะ request เพลงไหน อยากจะขายเมนตัวเองเชิญที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เราจะรีบทำให้เราจะรีบไปดูเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ปั๊บปั๊บตึ๊ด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 ปั๊บปั๊บ